ปัญหาใหญ่ๆที่ทำให้คู่รักต้องทะเลาะกันก็คงจะเป็นแบบนี้แหละครับ แต่ถ้าเป็นปัญหาง๊องแงงที่สุดล่ะจะเป็นแบบไหนกัน
อ่านไลน์แล้วไม่ตอบ ใช้แล้วไม่ไป
ตอบไลน์ว่า คืออะไรอะ
เรื่องมันชอบไปกินข้าวก่อนไม่ยอมรอ
มันทำหน้าบึ้งใส่ไม่ชอบ
จำไม่ได้ค่ะ
ไม่ตอบไลน์เหรอ
นอนไม่บอกกัน
โอ้โห ขับรถช้าหงุดหงิด
เปิดเพลงบนรถ เป็นบ้าอะไรมันต้องแบบเปิดเพลงแบบว้าวว้าวแบบนี้
เรื่องอะไร
เรื่องที่ขาใหญ่ <laughs> ลดไม่ได้หรอก เป็นคนขาใหญ่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
ไม่รับสาย
ชอบแบบนี้อยากได้อันนี้แต่แฟนได้อันหนึ่ง
กินอะไร กินนู่นก็เบื่อ กินนี่ก็อ้วนนะ ไปที่นู่นก็ไกล ไปนี่ก็เหนื่อย ก็ไม่รู้กินอะไรดีนะครับ พยายามเลี่ยงถามยังไงก็ได้แล้วแต่ป๊าพอป๊าเรื่องนู่นก็อ้วนไปนะอ้วนไป ไปนู่นก็ไกลไปนะ อยากกินแล้วสบายๆก็เหมือนเดิมครับปัญหาเหมือนเดิมทุกวันถามกูว่าอะไรนะ
ไม่เคยมีแฟน
ตอนไปนู่นไปนี่แบบ เราไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็งอแงใส่
ก็แค่กินอะไรแค่นั้นนึกไม่ออกจะกินอะไรก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงมาแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องขนมมั้งครับ ก็จะกินอะอะไรอย่างเงี้ย อะไรวะไอ้แค่ชิ้นเดียวไม่ให้
ไม่โทรหากันไว้ใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าปัญหาของคุณจะเป็นอะไร ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คงจะทำให้เหล่าคุณผู้ชายอย่างเราๆเข้าใจพวกเธอมากขึ้นครับ เพราะว่าปัญหาที่พวกเราอาจจะมองว่าเล็กๆ อาจจะกลายเป็นเรื่องสำคัญของพวกเธอก็เป็นได้ครับ แล้วพบกันในโรงภาพยนตร์ครับ เร็วๆนี้